คุกกี้เลอแวงเป็นคุกกี้นิ่มชิ้นโตๆใส่เครื่องเยอะๆดูดิช็อกโกแลตเยอะแค่ไหน สวัสดีค่ะ ช่วงแม่ติด Cooking วันนี้จะมาทำเมนูคุกกี้เลอแวงทำไมถึงชื่อคุกกี้เลอแวง เพราะว่าเลอแวงเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่ชื่อเหมือนฝรั่งเศสนะแต่ไปอยู่อเมริกาค่ะแม่ก็ไปเอาสูตรเข้ามาแล้วก็มาทำเป็นคุกกี้นิ่มวัตถุดิบก็มีแป้งเค้กแป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดเนยเบกกิ้งโซดาไข่กลิ่นวานิลาน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เกลือแล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ถั่วนะคะอันนี้ที่แม่ใช้เนี่ยคือถั่วพีแคนแต่ใครจะใช้ถั่วอะไรก็ได้นะคะเอาไปอบก่อนนะใส่ถาดแล้วเข้าอบประมาณ150องศาสัก10นาทีขั้นตอนในการทำนะ เราก็จะสับถั่ว ให้หยาบๆแล้วก็เอาเนยใส่โถ ถ้าใครใช้เนยเค็มอย่าไม่ต้องใส่เกลือแล้วนะคะแต่ถ้าใครใช้เนยจืดเราก็ต้องใส่เกลือไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นใส่น้ำตาลค่ะเกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันนะ เสร็จแล้วก็จะใส่ไข่ไก่ใส่ไข่ไก่เสร็จก็จะใส่เบกกิ้งโซดา ใส่กลิ่นวานิลาลงไป ใส่แป้งข้าวโพดแล้วก็ค่อยๆใส่แป้ง2ตัวนี้คือแป้งเค้กกับแป้งอเนกประสงค์แป้งเราค่อยๆทยอยใส่นะคะแบ่งแป้งไปสัก3ครั้งเพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวเราใช้มือคนแล้วมันจะทำให้แป้งมันฟุ้งออกมาสุดท้ายก็คือจะใส่ช็อกโกแลตลงไปกับถั่วถ้าอยากได้ช็อกโกแลตขมมากก็คือใช้เปอร์เซ็นต์สูงๆเวลาไปซื้อแต่ถ้าเอาปกติธรรมดาก็ประมาณ 54% แล้วแม่ก็จะใช้สกู๊ปไอติม ตักไอติม แล้วแต่เราอยากได้ก้อนใหญ่เราอยากได้ก้อนเล็กก็ว่ากันไป แล้วเวลาเราตักเราอย่าชิดกันนะเวลาเราวางอะค่ะให้ห่างหน่อยเพราะว่าเวลาเข้าเตาอบแล้วมันจะขยาย มันจะบานออกไม่งั้นมันจะติดกันไม่สวย หรือใครจะใช้มือปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะเอาเข้าเตาอบที่เราเปิดไว้170องศาประมาณ10นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเย็นพระอาทิตย์ตก นี่ค่ะ จุกๆช็อกโกแลตดูซะก่อน อร่อยมาก บอกคำเดียวว่าอร่อย อย่าทำขายนะ เพราะว่าจะขาดทุน
ช็อกโกแลตจัดเต็มมาก
ถ้าใคร ชอบขมกว่านี้ก็ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตนะ65ก็ได้70ก็ได้แต่แม้ว่าประมาณนี้กำลังดีแล้วเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงมันไม่ได้หวานแหลมวันนี้ก็ดูดิช็อกโกแลตเยอะแค่ไหน มือเลอะไปหมดเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณ Studio Little Bite นะคะ ใครอยากเรียนทำขนมเขามีทั้งสอนปฏิบัติแล้วก็ออนไลน์ ยังไงก็ ดูตามนี้นะ ติดต่อไปได้เลย วันนี้ ก็ล่ำลากันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ แม่ติดคุก
มีท่าไหมเหรอ
<laughs>